โอ้โห
มาเริ่มกันที่ข่าวกีฬาในประเทศไทยกันดีกว่าเนาะ
ครับ
จาก AIS Division League Division 2 นะคะ ยังคงเข้าใกล้การแข่งขันมากขึ้นทุกทีค่ะปรากฏว่ายิ่งเข้าใกล้มากขึ้นเท่าไหร่
อืม
ไอเดียดีๆ ในการส่งเสริมฟุตบอลไทยให้เป็นหับของนักฟุตบอลอาเซียน
ครับ
ก็ยิ่งพรั่งพรูออกมามากขึ้นทุกทีนะคะ
ครับ
ใช่ครับก็หลังจากที่ในทีมหนึ่งคือทีมที่มีนักเตะพม่าทีม
ครับ
ค่ะ
สมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสมุทรสาคร FC
กองซัดในกองหน้าทีมชาติพม่าเข้าไปร่วมทีมสมุทรสาครทำให้แฟนๆบอลที่เป็นคนพม่าคนเมียนมาใช่ไหมฮะคนเมียนมาในแถบนั้น
ค่ะ
เข้าไปชมทีมสมุทรสาครกันค่อนข้างมากตรงนี้เองทำให้ประธานดิวิชั่น 2 คือคนกรวีปริศนานันทกุลนะครับเห็นว่าเป็นช่องทางและโอกาสนะฮะที่อาจจะสามารถช่วยขยายตลาดฐานแฟนบอลได้มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม คือตั้งแต่กองซัดในเข้ามาเป็นกองหน้าของสมุทรสาครเนี่ยนะครับยอดจำหน่ายบัตรผ่านประตูเข้าไปเองแล้วก็รวมไปถึงเสื้อในการจำหน่ายก็คือเสื้อของสโมสรนี่แหละใช่ครับก็ต้องบอกว่าเป็นยอดที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวเลยและแฟนบอลที่ได้เข้ามาชมเนี่ยเป็นแฟนบอลหน้าใหม่โดยมีเพื่อนบ้านของเราเข้ามาชมด้วยคือประเทศเมียนมานั่นเองครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งในการที่จะเข้ามามุ่งเน้นในตลาดอาเซียนด้วยเพราะ
ค่ะ ของที่ระลึก ค่ะ ค่ะ
ครับ
ว่ากองหน้าจากสมุทรสาคร FC รายนี้เป็นกองหน้าจากเมียนมานะครับชุด รองแชมป์4เกมในปีที่ผ่านมาด้วย
ครับ คือสมุทรสาครนี่ใกล้เมียนมามีแรงงานเมียนมาเยอะอยู่แล้วทราบกันดีนะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็มาให้ส่งแรงใจส่งแรงเชียร์ให้กับทางกองซัดนายนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ทำให้คุณแชมป์หรือว่าคุณกรวีนะฮะมองว่าเอ๊ะในเรื่องของรูปแบบการส่งตัวผู้เล่นต่างชาติอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ
ค่ะเกิดไอเดียขึ้นมาเลยนะคะจะเปิดตลาดนักฟุตบอลอาเซียนค่ะจะได้เพิ่มความนิยมของแต่ละสโมสรของประเทศไทยให้มากขึ้นด้วยนะ
อืม ฮะ อืม
เขาบอกว่าจะมีการเพิ่มโควต้าเข้าไปอีกหนึ่งส่วนก็คือโควต้าอาเซียน
ครับ
จากแต่เดิมค่ะเราจะมาสามารถส่งผู้เล่นต่างชาติได้จำนวน3คน
อืม
แล้วก็ผู้เล่นสัญชาติเอเชียได้อีก1คนนะคะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าจะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบ 3+1+1 แล้ว
ครับ
โอ้โหก็คือสามารถส่งผู้เล่นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปเองเนี่ยได้3คนนะครับมีผู้เล่นจากเอเชียคือส่วนของ
ค่ะ
AF
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้
กับ AFC นะครับครับ
แล้วก็
ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งผู้เล่นที่บวกเข้ามา1ตำแหน่งก็คือผู้เล่นในอาเซียนก็แถบบ้านเรามีฟิลิปปินส์มีพม่ามีกัมพูชาโอ้
ใช่ครับ
ค่ะ
โหน่าสนใจมากนะฮะว่าถ้าเกิดว่าผลมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วเนี่ย
ค่ะ
อีกหนึ่งส่วนที่จะมาเติมเต็มความสนุกความเร้าใจของฟุตบอลดิวิชั่น 2เนี่ยก็เป็นนักเตะจากอาเซียนซึ่งจะบอกว่านักเตะจากอาเซียนเองฝีเท้าก็ไม่ได้ใช่ขี้หมูขี้หมานะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ย่อยนะ
คือก่อนหน้านี้เราเห็นนักเตะลาวก็มาเล่นในขอนแก่นแล้วนะครับก่อน
ครับ
ค่ะ
หน้านี้สัก 4-5 ปีที่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีการเปิดในส่วนของโควต้าอาเซียนจริงๆเนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์มาเหมือนกันนะฮะว่าโอกาสของนักเตะไทย
อืม
ที่ควรจะเป็นโควต้าได้เล็ดลงตรงนี้จะทำยังไงต่อจะเป็นการตัดโอกาสของนักเตะไทยหรือเปล่า
ของเยา
อืม
นะครับแต่ตรงนี้ใช่คุณแชมป์เองก็มองว่าถ้าเกิดว่าจะมีแนวคิดเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมคือเรื่องของ
จะถูกแย่งไปหรือเปล่า ค่ะ
อืม
การส่งตัวสำรองให้มีนักเตะอายุต่ำกว่า 19 ปี
ครับ
ลงไปด้วยตรงนี้อาจจะเป็นช่วยในส่วนของในการสร้างสมดุลนักเตะไทยและต่างชาติให้ดีขึ้นด้วยนะครับ
คือตอนนี้ค่อยๆปรับที่จะทำให้ดิวิชั่น 2 ดูน่าสนใจดูน่าสนุกมากขึ้นแล้วนะครับอีกหนึ่งถ้าสมมติว่า
ครับ
ต่างชาติได้แล้วอาเซียนได้แล้วนักเตะหนึ่งคนที่ผมอยากจะให้เข้ามาเล่นในไทยลีกมากๆแล้วก็รวมถึงอาจจะเป็นดิวิชั่น 2 หรือว่าดิวิชั่น 1 ด้วยนะก็คือแกเรตเบลแห่งกัมพูชาผมเชื่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าหลายๆคนก็คงจะได้คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเจ้าจันวัฒนาคาหรือว่าแกเรตเบลแห่งกัมพูชาเนี่ยเคยลงอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ไปแล้วด้วย
แล้วทำไมต้องคนนี้อะคุณฟุ๊กมี
ก็
เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขามีดีกรีคือต้องบอกว่าเป็นทีมชาติกัมพูชาแล้วก็สไตล์บอลเนี่ย
ดีอะไร อืม
ครับ
ค่อนที่จะมีฝีเท้ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว
เขาอยู่ทีมบึงเกตอัลกอร์นะครับเป็นดาวซันโวของลีกกัมพูชาอยู่
ค่ะ
ถูกต้อง
ตอนนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งตอนเล่นกับบุรีรัมย์ก็ชูผลงานดีนะครับ
คือ โอ้โหทำเอา
แล้วก็ตอนนี้คือไม่แน่นะฮะจะมีกระแสข่าวกับเจลีกของญี่ปุ่นเคลีกของญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าไทยลีกเองก็น่าสนใจแต่ถ้าเป็น D2 เขาจะสนหรือเปล่าเป็นดีกรีทีมชาติกัมพูชานะครับ
ก็น่าสนใจแต่ว่าระดับฝีเท้าของแกเรตเบลของกัมพูชาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาไทยจริง
ครับ แกเรตเบลแห่งกัมพูชาเนี่ยนี่คุณเรียกว่าแกเรตเบลแห่งกัมพูชาเต็มๆเลย
ฉายาสื่อทั่วประเทศไทยนี่ก็ตั้งว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ขนานนามมา
แต่เชื่อว่าถ้ามาจริงๆก็คงจะไม่ได้มาเล่นในดิวิชั่น 2 อาจจะเป็นไทยลีกเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยก็ระดับเทพอยู่แล้วเพราะว่าตอนนั้นที่เล่นกับบุรีรัมย์เองก็ทำให้
ครับ
ในส่วนของกองหลังบุรีรัมย์เนี่ยปั่นป่วนพอสมควรเหมือนกันนะน่าสนใจครับน่าสนใจมากแล้วเป็นโควต้าแบบนี้ก็น่าดูเลยทีเดียวฮะ
อืม ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงนี่ก็ยังคงเป็นแค่แนวคิดนะคะก็คงจะต้องไปศึกษาข้อดีข้อเสียกันก่อนละค่ะถึงจะทำได้เนาะว่าจะมาแบ่งแยกกันว่าอะไรจะดีกว่ากัน
ใช่ครับ ใช่ คือต้องตั้งไว้ว่าเป็นประโยชน์แก่วงการฟุตบอลไทยมากที่สุดนะครับว่าการจะเพิ่มโควต้าก็ดีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบนักเตะต่างชาตินักฟุตบอลไทยต้องได้ประโยชน์เป็นอันดับแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ